กระสุนปืนมวล 20 กรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที เข้ากระสอบทรายใช้เวลา 1 มิลลิวินาทีกระสุนจึงหยุด ถ้าแรงต้านทานของทรายที่กระทำต่อกระสุนมีค่าคงตัว แรงต้านทานนี้มีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลนิวตัน เรามาดูวิธีทำกันนะครับ จากข้อนี้จะเป็นโจทย์เรื่องโมเมนตัม เราจะใช้สูตรที่ว่า ซิกมา F คูณ T เท่ากับ m คูณกับ v ลบ u จากโจทย์เราจะดู v จาก u ยังไง เราต้องวาดภาพออกมา กระสุนปืนใช่ไหมครับ กระสุน วิ่งเข้าชนกระสอบทราย ไปเรื่อยๆ แล้วจึงหยุด ตอนแรกกระสุนมีความเร็ว u เท่ากับ 500 เมตรต่อวินาที ความเร็วสุดท้ายที่หยุดทำให้ v เท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที ซึ่ง v จะกลายเป็น0ได้เกิดจากแรงต้านทานของไม้ที่กระทำต่อลูกกระสุน โจทย์ถามหาแรงต้านทานนี้ แล้วก็แทนเข้าไปในสูตร จากสูตรซิกมา F คูณ D เท่ากับ mv ลบ mu ก็คือ เราจะสมมุติให้แรงต้านทานเป็นแรง F เล็ก ก็จะได้เป็นลบ F คูณกับ T เท่ากับ m คูณกับ v ลบ u เราสามารถแทนค่าลงไปได้ ตรงนี้จะเป็นลบ f คูณกับเวลาที่เขาใช้ก็คือ 1 มิลลิวินาที แต่เนื่องจากเป็นมิลลิก็ต้องคูณ 10 กำลังลบ 3 หลังจากนั้นมวล 20 กรัม แต่เนื่องจากเขาให้มาเป็นกรัม เราก็ต้องคูณ 10 กำลังลบ 3 เพื่อทำให้เป็นกิโลกรัม คูณกับ v v คือ 0 ลบ u u คือ 500 เราก็จะคิดเลขออกมาได้เป็น F เท่ากับ 20 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณกับลบ 500 ส่วน 1 คูณ 10 กำลังลบ 3 แล้วก็คูณลบ 1 ที่ย้ายมาจาก f เราจะตัดกันปึ๊บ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  ได้เป็น f เท่ากับ 10,000 นิวตัน แต่เรายังตอบไม่ได้ 10,000 นิวตัน แต่เรายังตอบไม่ได้ เพราะว่าเขาถามหน่วยในกิโลนิวตัน เราก็ต้องแปลงก่อน 10,000 นิวตัน จะแปลงให้เป็นกิโลนิวตัน เราต้องคูณ 10 กำลังลบ 3 10,000 คูณ 10 กำลังลบ 3 ก็จะได้เท่ากับ 10 กิโลนิวตัน ตอบ 10 กิโลนิวตัน มาทวนกันอีกรอบนะครับ จากโจทย์บอกว่ากระสุนปืนมวล 20 กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 500 เมตรต่อวินาที เข้ากระสอบทรายใช้เวลา 1 มิลลิวินาทีกระสุนจึงหยุด ถ้าแรงต้านทานของทรายที่กระทำต่อกระสุนมีค่าคงตัว แรงต้านทานนี้มีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลนิวตัน จากบทนี้จะเป็นเรื่องโมเมนตัม เราจึงใช้สูตรในเรื่องโมเมนตัมก็คือซิกมา F คูณ T เท่ากับ mv ลบ u แล้วเราก็วาดภาพออกมา จะได้ว่าความเร็วต้นของกระสุนคือ u คือ 500 และเป็นความเร็วปลายหลังจากเข้าไปในไม้จะโดนแรงต้านทานจากไม้ต้านทำให้ความเร็วปลายเป็นศูนย์เราก็ใส่ไปในสูตรว่าแรงต้านทานจากไม้ก็คือเราให้เป็น F เล็ก ก็จะเป็นติดลบเพราะว่าเป็นแรงต้านลบ F คูณ T เท่ากับ m วงเล็บ v ลบ u เราก็แทนค่าไป F เราต้องการหาเราก็ติดไว้ T คือ 1 วินาที 1 มิลลิวินาที ก็คูณ 10 กำลังลบ 3 เข้าไปเพื่อให้ทำเป็นมิลลิ และ m คือ 20 กรัม แต่เราต้องทำให้เป็นกิโลกรัม เราจึงคูณ 10 กำลังลบ 3 เข้าไป v ก็คือ 0 ก็คือความเร็วปลาย ลบกับความเร็วต้นก็คือ 500 เราก็แทนค่าออกมา จากที่พี่ตัดมาจะได้ 1,000 จะได้ 10,000 นิวตัน พอได้ 10,000 นิวตัน เราก็จะเอามาหาว่าเป็นกิโลนิวตันได้เท่าไหร่ โดยการคูณ 10 กำลังลบ 3 เราจะได้ 10 กิโลนิวตันครับ